同学们好สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน กลับมาอยู่กับอีอีเราซื้อเช่นเคยนะคะ วันนี้เราซื้อจะมาสอนเรื่อง表示动物的量词ก็คือคำลักษณะนามของสัตว์นั่นเองค่ะ เรามาดูกันว่า สัตว์เนี่ยลักษณะนามในภาษาจีนเนี่ยเราต้องเรียกอะไรบ้าง มีทั้งหมดกี่ตัวมาดูกันค่ะ คำลักษณะนามของสัตว์นะคะ ในภาษาจีนเราจะแบ่งออกเป็น 5 ตัว ซึ่งตัวแรกก็คือ จือ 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 นะคะ เด็กๆลองพูดตามเราซื้อสิคะ เก่งมากค่ะ ตัวที่สองก็คือ เถียว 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 เด็กๆลองพูดตามสิคะ เหินห่าวค่ะ เหินห่าว ตัวที่สามก็คือ ผี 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 เด็กๆลองพูดตามสิคะ เหินห่าวค่ะ ตัวที่สี่ก็คือ โถ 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 เด็กๆลองพูดตามเร็ว เหินห่าวค่ะ ตัวที่ห้าก็คือ เฟิง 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 เด็กๆลองพูดตามสิคะ เก่งมากค่ะ ทีนี้เรามาดูกันว่าแต่ละตัวเนี่ยเราจะใช้กับสัตว์อะไร ใช้ยังไงมาดูกันค่ะ ก็คือ จือ จือใช้กับสัตว์ตัวเล็กๆที่มีขานะคะ จือตัวนี้จะใช้กับตัวที่เล็กๆเนาะ สัตว์ตัวเล็กๆ แล้วก็มีขา มีอะไรมั่งเราซื้อยกตัวอย่างมาให้ดูค่ะ สัตว์ที่ใช้ลักษณะนามเป็นจือนะคะ ก็จะมีดังนี้ค่ะ เราซื้อนำคำศัพท์เกี่ยวกับสัตว์ที่เราซื้อได้สอนไปในตอนแรกมายกตัวอย่างให้เด็กๆได้ดูกันนะคะ ตัวแรกเป็นตัวอะไรเอ่ย จำได้ไหมคะ กุย กุย กุยก็คือเต่านั่นเองค่ะ ตัวที่สองก็คือ ทู่ ทู่ ทู่ก็คือกระต่ายใช่ไหมคะ จำได้ไหมเอ่ย ตัวที่สามคืออะไรเอ่ย โก โก โกก็คือสุนัข และตัวที่สี่ก็คือ จี จี ก็คือไก่นั่นเอง สี่ตัวนี้มันทำไมคะ ตรงกับใช้ทำไมถึงใช้จือ เพราะว่าจือใช้กับสัตว์ที่มีขนาดเล็ก และมีขา ตรงตามทุกตัวเลย เพื่อให้นักเรียนเห็นภาพมากขึ้นว่ามันจะใช้ยังไง ลองมาดูกัน ตัวแรกกุยใช่ไหมคะ อี้จือกุย ก็แปลว่าเต่าหนึ่งตัว อี้จือทู่ ก็แปลว่ากระต่ายหนึ่งตัว อี้จือโกแปลว่า สุนัขหนึ่งตัว อี้จือจี ก็แปลว่าไก่หนึ่งตัวนั่นเองค่ะ ตัวที่สอง นะคะก็คือ เถียว เถียวนะคะ เถียวจะใช้กับสัตว์ที่มีลักษณะเรียวยาว จะมีขาหรือไม่มีขาก็ได้นะคะ เถียวจะใช้กับสัตว์ที่มีลักษณะเรียวยาว จะมีขาหรือไม่มีขาก็ได้นะคะ ตัวอย่างที่เราซื้อ มานะคะ เป็นสัตว์ที่เราซื้อเคยสอนไปแล้วตัวหนึ่งและยังไม่ได้สอนใช่ไหมคะ มาดูกัน ตัวแรกก็คือเสือ เสือนะคะ งู งูมันทำไมคะ ทำไมมันเรียวยาวนั่นเอง เราจึงใช้เถียวนะคะ เป็นคำลักษณะนามนะคะ และตัวที่อีกตัวหนึ่งก็คือหยี หยี หยูก็คือปลานะคะ หยีแปลว่าปลา เพราะทำไมลำตัวของปลาเนี่ยมันเรียวใช่ไหมคะ เรียวแล้วก็ยาว เราจึงใช้คำลักษณะนามว่าเถียว ลองฟังประโยคนะคะ อี้เถียวเสือ งูหนึ่งตัว อี้เถียวหยี ปลาหนึ่งตัวนั่นเองค่ะ และคำ ลักษณะนามคำที่สามนะก็คือ ผี ผีนะคะ พิเศษมากๆเลย เพราะว่าเป็นลักษณะนามที่ใช้กับม้าโดยเฉพาะนะคะ ถ้าเราเจอลักษณะนามอันนี้เมื่อไหร่ รู้ไว้เลยว่าอันนี้จะใช้กับม้าเท่านั้นนะคะ ตัวอย่างนะคะก็คือที่ใช้เป็นพิเศษเพราะก็คือ หมานะคะ หมาก็คือม้า เพราะฉะนั้นเราก็จะพูดได้ว่า อี้ผีหมา อี้ผีหมา ม้าหนึ่งตัวนั่นเองค่ะ คำลักษณะคำที่สี่นะคะ ก็คือ โถ โถ โถเนี่ยจะใช้กับสัตว์ที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่นะคะ สัตว์ที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่ มีอะไรบ้างเรามาดูกันค่ะ เป็นคำศัพท์ที่เราซื้อเคยสอนไปแล้วด้วย ที่เราซื้อยกตัวอย่างมา อะไรใช้โถมั่งมาดูกันค่ะ ตัวแรกก็คืออะไรเอ่ย หนิว หนิว วัว หยาง หยาง แกะ จู จู หมู หู หู เสือ ตรงตามอย่างที่เราซื้อบอกไปไหมคะว่า โถเนี่ยใช้กับสัตว์ที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่ ใช่ไหมคะ มาดูตัวอย่างกัน อี้โถหนิว เราจะใช้ว่า อี้โถหนิว ก็คือวัวหนึ่งตัว อี้โถหยาง แกะหนึ่งตัว อี้โถจู หมูหนึ่งตัว อี้โถหู เสือหนึ่งตัวนั่นเองค่ะ และคำลักษณะนามคำสุดท้ายที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็คือเฟิง เฟิงนะคะ เป็นลักษณะนามที่ใช้เฉพาะกับอูฐนะคะ ใช้กับอูฐโดยเฉพาะเลย เพราะฉะนั้นเมื่อเราเห็นเฟิงเนี่ยรู้ไว้เลยว่าลักษณะนามเนี่ยเกี่ยวกับอูฐเท่านั้น ใช้กับอูฐเท่านั้นนะคะ มาดูตัวอย่างกัน อูฐเนี่ยภาษาจีนเราจะพูดว่า ลั่วถัว ลั่วถัวนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราพูดอูฐหนึ่งตัวเนี่ยเราก็เลยจะพูดว่า อี้เฟิงลั่วถัว อี้เฟิงลั่วถัว ก็คืออูฐหนึ่งตัวนั่นเองค่ะ เรามาทบทวนกันอีกรอบนะคะ ว่าสัตว์แต่ละชนิดน่ะ ใช้ลักษณะนามอะไรบ้าง จื้อจื้อเราจะใช้กับ สัตว์ตัวเล็กๆที่มีขาใช่ไหมคะ อย่างที่เราสื่อยกตัวอย่างก็มีอะไรบ้างเอ่ย มีกุย ทู่ โก จี นั่นเองค่ะ ตัวที่สองก็คือ ที่มีลักษณะเรียวยาว จะมีขาหรือไม่มีขาก็ได้ สัตว์ที่ใช้ลักษณะนามอันนี้ก็คือเสือกับหยีนะคะเสือกับหยีที่ใช้เถียวนะคะ ตัวต่อไปก็คืออันนี้พิเศษมากๆเลยใช่ไหมคะ ผี ผีเราจะใช้กับม้าโดยเฉพาะนะคะ ลักษณะนามคำนี้เราจะใช้กับม้าโดยเฉพาะ คำที่สี่ก็คือ โถ โถใช่ไหมคะ เราใช้กับสัตว์ที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่ สัตว์ที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่มีอะไรบ้างเอ่ย หนิว หยาง จู หู นี่ค่ะ และคำสุดท้ายพิเศษเหมือนกับคำลักษณะนามของม้าก็ ลักษณะนามอันสุดท้ายก็คือเฟิง เฟิงใช้กับอะไรนะคะ ใช้กับอูฐโดยเฉพาะนะคะ ต่อไปเป็นการบ้านนะคะ การบ้านวันนี้ไม่ยากเลย เราซื้อบอกเลยไม่ยากเลย ซื้อจะให้ไปนะคะ ก็มีใบความรู้เรื่องคำลักษณะนามของสัตว์นะคะ ในนี้ที่เราซื้อให้ไปก็จะมีตัวจีน พินยิน คำอ่านให้ไปนะคะ แล้วก็คำอธิบาย คำลักษณะนาม 5 ตัวว่าใช้กับอะไรบ้าง แล้วก็แบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดเราซื้อให้ทำอะไร มาดูกันค่ะ จับคู่สัตว์ให้ตรงกับลักษณะนามพร้อมระบายสีให้สวยงามนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมเอ่ย เราซื้อเชื่อว่าเด็กๆของเราซื้อเนี่ยทำได้อยู่แล้ว อีเราซื้อ เซนิสึ อิโนสุเกะ ก็ขอตัวลาไปปราบอสูรก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ